สบายดีพี่น้องมื้อนี้ข้าพเจ้าจะพามาเบ่งการเปิดสร้างรไดๆจาก a c e b o o k เนาะโดยอยู่ในประเทศลาวว่าจะสามารถสร้างรไดๆจากสองทางใด้ซึ่งผ่านมาก,ก็ามีหลายๆท่านที่ได้ฮ็ดคลิปลงแล้วแต่ข้าพเจ้าก็จะพามาเบ่งเติมอีกสองทางนึงเนาะเพราะว่าเพจข้าพเจ้าเอามัดต่าง่แม่นเป็น Facebook ส่วนตัว แล้วมาเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเพื่อเปิดสางได้ใดแต่ข้าพเจ้าจะพามาเบื้องเฟสของ่อยเนอเซ็งก็ได้เปิดเป็นโหมดมืออาชีพมาประมาณได้สามเดือนกว่าแล้วก็ได้อัพคลิปลงเรื่อยๆต่อเนื่องจนมาฮวัดมือนี้วันที่17เดือนเก่า2 0ง3ข้าพเจ้าเขามาเบิ่งอยู่ที่นาสางได้ใด ยูน่าเดตบอสเนี่เนาะเห็นเพจบุ๊กแจ้งเตือนมาว่าฐานสมาริกต่างขาหับเงินจากโฆษณาในสตรีมใดโอ้โข้าพเจ้าก็ดีใจหลายเยน่เนาะเจ้าเห็นเครื่องมือตัวนี้เข้ามาทั้งๆทั้งทิาตอนทําอิดเป็นโหมดมืออาชีพมาเนาะแม่นเฮาเข้ามาเบิ่งอยู่ตัวนี้ตัวที่ว่าการสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีมที่วปะฐานบ่ได้อยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์สร้างรายได้เนาะยังคิดแดงอยู่ยนี่่า พอเวลาครบ6 0สิบพันสุวโมงโฆษณาในสตรีมมันจะมีโกฎมมาผู้ติดตามยัางหน่อยมันหาพันคนขึ้นเมื่อเนอะแล้วก็เวลาที่ฮับชมวิดีโอมันหกสิบพันสุวโมงคอยครบสุวโมงเนาะหกสิบพันส่วโมง f เฟซบ o ๊กก็แจ้งเตือนแล้วก็หายเครื่องมือมาแลว้วบอนนี้ที่เคยเป็นซีแดงเป็นเล็กคูนอยู่ มันก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวอัตโนมัติเลยหนะหรือว่าแจ้งเตือนว่าให้สมัตตต่างค่าใดข้าพเจ้าก็เริ่มเริ่ม,มคิดว่าเฟซบุ o กนี่บางเทือก็ออกกฎว่าบุหัยประเทศเล่านี้สางได้ใดจากตัวนี้ได้หรือว่ามันให้เฉพาะผู้ที่ได้รับซื้อม่หนะแต่ว่าม้นนี้เพจข้าพเจ้าที่ผ่านแล้วก็ได้เครื่องมือนี้มาข้าพเจ้าก็เลยเอามา แชร์ให้ทุกคนในเบิ้งนำกานเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ว่ากำลังเปิดสางเายใดอยู่แต่ยังบสทานผ่านกดหรือว่าผู้ที่กำลังสนใจเนาะจากเปิดสางเายใดจาก c ฟ b o o k กย่กาเฝ้าท่อถอยที่ว่าถึงว่าประเทศเล่ายังบทท่านสามารถสางเายใดจากสองทางอื่นเสียนว่าคลิปเรียวคลิปยังต่างๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าก็ อะไครคือมือมาแล้วที่ว่าโฆษณาใน stream. สตรีมซึ่งเป็นอะไรครับเ้าจะพามาต่างขาแล้วก็ยืนยันบัญชีเพื่อทักเงินจาก Facebook กันเลยเนาะเอาล่องเมื่อเขามานานี่เขาก็จะกดไปที่ต่างขาแล้วก็เริ่มตน้น้าวาท่านได้เคยเลยยืนยันบัญชีหัเงินจากดาวแล้วก็เขาไปตัวที่เขาเคยต่างขาเลยเนาะแล้วก็กดถัดไปแล้วก็จะสํำเ็จเนาะ ใถ้ายังบ่กเคยตังค่าจากเถื่อเฮาก็เพิ่มข้อมูลไม่ธุรกิจเนาะแล้วก็กดถัดไปออกมานานี้มันก็ป้อนข้อมูลเบื้องต้นเนาะมีซื่อตามกฎหมายใส่ซื้อตัวจริงแล้วก็นำสกุลตามกฎหมายวันเดือนปีเกิดแล้วก็ประเทศให้ใส่ประเทศลาวเนาะกดต่อไปมานานี้มันก็จะให้เลือกอยู่ว่า ธุรกิจของเหาอยู่ประเทศประเทศล้าเนาะแล้วก็ประเภทบุคคลทั่วไปประเภทธุรกิจเนาะแล้วก็กดทัดไปมานานี้ปอนอีกที่ว่าซื้อตามกฎหมายซื้อกลางนีถ้ามีเสื้อกดไดบุเสื้อกะไดเนาะแล้วก็มาใส่วันเดือนปีเกิดอีก จากนั้นหาเหลือกบัญชีธนาคารแล้วก็เอาเลือกเอาตัวเทิงเนาลิงบัญชีธนาคารแล้วก็ลิงกดลิงบัญชีหับเงินเข้าไปเนาะมันจะเลือกออกมาเสีเลือกประเทศลราคือเกา จางนั้นถ้าเก็เลื่อนขึ้นมาแล้วก็ใส่ซื้อเจ้าของบัญชีแล้วก็ใส่สวิฟโค้ดสำหรับคอยจะใส่สวิฟโค้ดของ bcl 1เนาะแล้วก็เลขบัญชีใส่หลังจากส้ำเ็จแล้วก็ก,กดลิงก์วิธีหับเงินต่อไปกันเลยเพิ่มข้อมูลภาษีเพ่ กดเข้าไปมันจะออกมาหนานี่เนาะดำเนินการต่อให้กดใส่สีเขียวๆนี่เลยมันก็จะแลนขคาระบบ f เฟซบุ๊กที่ว่าเฮาได้เปิดสร้างได้ได้เนาะมาหนานี่เฮาจะให้กดใส่โน การอาศัยอยู่สหรัฐที่ว่าอยู่นอกสหรัฐอันนี้ก็กดใส่โนอีกครัง้งกดเน็กต่อไปจะก,กดเน็กไปมันก็จะออกมาหน้านี้ล้ะกะันมันให้กดอีกเนาะแล้วมาเลือกประเทศอีก กันมาสองหาประเทศลาวอยู่ไซประเทศลาวอยู่นี่ก,กดไซประเทศลาวแล้วก็กดเน็กไปตัวนี้มันก็ให้เบอร์คืนเนาะถือว่าถือแล้บอลแล้วก็กดเน็กไปตัวนี้ก็กดเน็กไป จากนั้นให้มาใสไซยูนิว่านเนาะสำหรับการเสียภาษีเราจะบได้เสียเต็มคือกับคนสหรัฐอเมริกาแล้วก็กดถัดไปจากนั้นการเร่อนเรีอนเบิงอขออ่านขอกำหนด มันก็จะมาให้เส้นสายลายเส้นก็เขียนสื่อเห้เข้าไปสือที่เ้ายืนยันตามกามอิทเนาะส่ยสื่อนสกุลตามกฎหมายกดมันก็จะให้เบิ่งวันที่ที่เรายืนยันเนาะ จากนั้นให้กด next ไปอีกจะออกมาหน้านี้เนาะเรื่อนเบิงข้อมูลถือวาถือตองแล้วบอแ้่ว่าถืกตองแล้วก็ให้กด submit form จากนั้นมาหน้านี้มันจะเบิ้งข้อมูลอีกข้างเนาะ กดสำเร็จเออาสำเร็จการยินันบนัญชีหักเงินจาก Facebook ต่อไปก็เราถาเบ่งเนาะทายเดือนมันจะได้เงินบ่าจาก Facebook มันจะได้ลายสั่งใดเป็นนวใดนั่นข้าพเจ้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะในคลิปต่อไป่ถ้าหากมีข้อมูลอะไรข้าจะ,ะเอาจะมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งกนำกันขอขอบใจ่ว่าบราดาทานที ติดตามหับชมขอให้ทุกท่านจงผ่านกดเฟซบุ๊กไว้ๆแล้วก็ได้หับเงินจากเฟซบุ๊กสุขดีทุกคนเนาะอ้าวขอขอบใจ